เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชมกับรถอีกหนึ่งคันนะครับ ที่จัดเต็มมากนะครับ ทั้งเบาะ ล้อ ท่อ ดิฟฟี่ วัดบูทนะครับ กับคันนี้ครับ4ประตู LDA สีบรอนซ์เงินนะครับ คอยติดตามชมได้เลยครับ วันนี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะกับผมครับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะฮะทางช่องของ YouTube ช่องนี้นะครับ กับวันนี้นะฮะกับ อีกหนึ่งคันที่ผมถ่ายวิดีโอ ลงแล้วให้ลูกค้าคอมเมนต์มาว่าอยากดูหรือเปล่าครับกับรถคันนี้นะครับและสุดท้ายลูกค้าคอมเมนต์มาเต็มมากครับเยอะมากครับว่าอยากดูคันนี้ผมก็เลยอ่ะเดี๋ยวถ่ายรีวิวคันนี้ทุกซอกทุกมุมให้ชมเลยฮะกับรุ่นนะฮะ4ประตู LDA คันนี้นะครับ สีบรอนซ์เงินสีที่ขายดีมากเบอร์หนึ่งของ ISUZU ณตอนนี้เลยฮะสำหรับ4ประตูเตี้ยนะครับ เพราะว่ารถรุ่นนี้จะมีอยู่3สีสีบรอนซ์สีดำสีขาวสีนี้ขายดีสุดณชั่วโมงนี้นะครับนี่ฮะเดี๋ยวผมพาเดินชมคันนี้ ต้องเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าเลยครับว่ามีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับเนี่ยครับ นี่คือรุ่น4ประตู LDA นะครับสีบรอนซ์เงินคันนี้ นะครับคันนี้การตกแต่งก็คือ นี่ฮะคันนี้ลูกค้าใส่ล้อเวลนะครับ คันนี้ลูกค้าใส่ยางบางนะฮะ235 40 48นะครับคันนี้นี่ฮะกดหน้าลงมา2นิ้วนะครับ นี่ฮะสีบรอนซ์เงิน นะครับ ส่วนล้อหลังก็คือใส่ซีรีส์ยางนะครับ265 35 18นะครับแล้วก็กดหลังลงมา3นิ้วนะครับนี่ครับ นี่คือมิติของรถคันนี้ นะครับนี่ ส่วนด้านท้าย นะครับ คันนี้ก็ถอดกันชนหลังออก แล้วก็ติดตั้งท่อซิ่งนะครับนี่ฮะ ติดตั้งท่อซิ่งปลายไดนะครับแล้วก็ใส่ตัวค้ำหลบป้าย นะครับนี่ คันนี้มีติดตั้งกระบะ liner ด้วยนะครับ นี่คือมิติของรถคันนี้นะครับภายนอก เดี๋ยวผมพาเดินชมภายในนะครับว่ามีอะไรบ้างสำหรับรถคันนี้นะครับ นี่ฮะ นี่คือภายนอก นี่ ต่อไปก็จะเป็นภายในนะครับสำหรับคันนี้ ลืมบอกไปว่าคันนี้นะครับติดตั้งก็คือฟิล์มเขียวใสนะฮะเนี่ยครับ ใสมาก ก็เหมาะสำหรับวัยรุ่นนะฮะที่ชอบแนวแต่งแบบนี้นะครับ ส่วนฟิล์มเข้มกว่านี้ก็สามารถแจ้งความประสงค์ได้นะครับสำหรับ การตกแต่งของรถนะครับนี่คือด้านในของรถคันนี้นะฮะที่บอกนะครับคือจัดเต็ม นี่ฮะเบาะนี่คือเบาะที่เปลี่ยนจากเบาะเดิมนะครับ นี่ฮะวัยรุ่นต้องการแบบไหนแจ้งมาได้เลยฮะ เราดีไซน์ตามเจ้าของรถอยู่แล้วนะครับ ขอให้ลูกค้ามีความประสงค์ว่าต้องการแบบไหน แต่ก็อยู่ในรายละเอียดที่เราต้องสามารถคุยกันตกลงกันได้นะครับ ก่อนที่จะทำการตกแต่งรถยนต์แบบนี้นะครับ แต่ท่านนี้บอกว่า ผมต้องการแบบเต็มสุดๆนะครับ ก็คือจัดให้แบบนี้เลยฮะนี่ฮะนี่ฮะอันนี้คือเบาะนะครับเนี่ย ถอดชุดเดิมออกแล้วก็ใส่ชุดใหม่เข้าไปนะครับ นี่ ใส่คู่หน้าสีแดงแป๊ดเลยฮะนี่ครับ สวยมากนะครับเนี่ยฮะอันนี้คืองานของเบาะนะครับนี่ แล้วก็ยังมีวัด บูทให้ด้วยนะครับคันนี้นี่ฮะ วัดบูทเทอร์โบ มีดิฟฟี่นะครับ นี่ฮะเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูเลยฮะดิฟฟี่ นี่โหเสียงบึ้มมากเนี่ยฮะ อันนี้ก็คือวัด boost กับ Defi ก็คือสามารถใช้งานได้จริงๆนะครับ Defi ก็ OBD ครับเสียบก็คือสามารถเช็คสามารถตั้งค่าได้จากตรงนี้ฮะจากตรงนี้นี่ฮะที่ตั้งอยู่ตรงนี้นะฮะนี่ฮะให้เรียบร้อยนะครับ นี่ฮะอันนี้คือเสียงท่อบึ้มของรถคันนี้ นี่ ฮะ สวยมากครับสำหรับนี้สำหรับโปรโมชั่น ที่ถามเข้ามาว่าแต่งแบบนี้สภาพแบบนี้นะครับ ใช้เงินดาวน์อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ สำหรับทรงแบบนี้เบ็ดเสร็จนะครับดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 59,000 บาทนะครับได้แบบนี้เลยนะฮะลูกค้าจัดไฟแนนซ์ผ่านก็คือจ่าย 59,000 บาทก็แต่งให้สภาพแบบนี้แล้วก็ นำรถออกไปขับได้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะฮะอยากเป็นเจ้าของรถใหม่ป้ายแดงแต่งแบบนี้นะฮะโทรเข้ามาสอบถามทักทายกันได้นะครับจะมีช่องทางติดต่อให้หลากหลายนะฮะ Facebook YouTube Line Line แอดนะฮะแล้วก็ทาง IG นะฮะ Instagram นะครับลูกค้าสะดวกช่องทางไหนเนี่ยก็แวะเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับเดี๋ยวผมยินดีเข้าไป ตอบให้เนาะทุกคอมเมนต์ผมจะอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ ตอบในส่วนที่ลูกค้าถามเข้ามานะครับ ส่วนเบอร์โทรที่สามารถติดต่อได้ก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างของคลิปเพราะว่าทุกคลิปผมจะแปะลิงก์ปักหมุดไว้ให้นะครับลูกค้าสะดวกช่องทางไหนก็ เข้าไปสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับ ต้องการข้อมูลแบบไหนการจำไฟแนนซ์ ต่างจังหวัดทำได้ไหมอย่างนี้บอกได้เลยฮะต่างจังหวัดไม่ใช่ปัญหาครับอยู่ที่ว่าปัญหาอยู่ที่ว่าลูกค้าพร้อมหรือเปล่าในการทำเรื่องนะครับเพราะว่าต่างจังหวัดผมตอนนี้ผมก็เดินทางต่างจังหวัดค่อนข้างบ่อยอย่างล่าสุดผมก็เพิ่งเดินทางไปที่จังหวัด สุราษฎร์ธานีนะครับไปส่งมอบรถก็ลูกค้าก็รับรถเรียบร้อยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่เพิ่งติดตามคลิปผมเป็นคลิปแรกนะครับแนะนำลูกค้าเข้าไปดูในช่องย้อนกลับไปดูจะมีการตกแต่งรถสวยๆนะครับแล้วก็มีลูกค้าหลากหลายอาชีพที่สามารถออกรถได้นะครับลูกค้าอาจจะทำงานอาชีพเดียวกับเขาก็ลองดูศึกษาข้อมูลดูได้นะครับหรือ ไม่แน่ใจโทรตรงหาผมได้เลยฮะเดี๋ยวผมดูแลเรื่องเอกสารให้ทั้งหมดนะครับ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ในช่องของ YouTube ช่องนี้นะฮะช่องที่จะทำให้การออกรถใหม่ป้ายแดงเป็นเรื่องที่ง่ายที่สุดนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากดาวเยอะดาวน้อยดาวแบบไหนก็คุยกันได้ครับทุกอย่างอยู่ที่ ลูกค้าเป็นหลักนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับบ๊ายบายครับพบกันอีกทีคลิปหน้า EP หน้านะครับการส่งมอบรถ EP รถแล้วก็สถานการณ์ของรถณปัจจุบันด้วยนะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ